วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้อยู่คอมนะวันนี้อัดโทรศัพท์นะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ง่ายๆสบายๆแล้วกันนะครับหลังจากที่ประเด็นเอนโซเนี่ยยังไม่ผ่านพ้นไปนะแล้วก็เป็นกระแสโซเชียลเดือดมากๆณตอนนี้นะครับซึ่งผมจะเท้าความไว้ว่าโอเค รู้ว่าเอนโซเนี่ยทำผิดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเพศไม่ว่าจะเป็นการเหยียดสีผิวหรือแม้แต่การเหยียดอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมันหนักกว่าทุกรอบหนักกว่าทุกทีนะครับซึ่งพอเอนโซโพสต์แบบนั้นไปอ่าก็โดนลงโทษไม่ว่าจะเป็นเชลซีก็ลงโทษปรับเงินหรือแม้แต่ เอฟ เอ ตอนนี้ก็พิจารณาสอบสวนอยู่ทั้งพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับซึ่งบทลงโทษพวกนี้มันก็น่าจะได้รับผลกรรมตามที่เจ้าตัวนั้นทำไว้แล้วนะครับซึ่งเพื่อนร่วมทีมก็ unfollow หลายคนนะเออไม่ว่าจะเป็นแก๊งทีมชาติฝรั่งเศสหลายๆคนเนี่ยก็ ลงโทษเหมือนกันหรือแม้แต่ชาโลบา อามาโดโบย่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ ลงโทษก็คือด้วยการ unfollow นะครับยกเว้นแต่กัปตันทีมเราอาลีเจมเบนชีเบลก็ยังไม่ได้ลงโทษซึ่ง เรารู้และเราเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและถ้าใครได้ฟังจริงๆถ้าเราได้ฟังจริงๆเราก็คงจะ unfollow เพราะว่าเราไม่ชอบ แต่เอนโซก็โพสต์ขอโทษผ่าน โซเชียลของเจ้าตัวไปแล้วทาง Instagram ทาง Story นะครับซึ่งก็เป็นการขอโทษที่ผมมองว่ายอมรับได้นะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้ ขอโทษ แบบน้ำตาไหลแบบดราม่าอะไรพวกนี้แต่ผมมองว่ามันเป็นการขอโทษที่พูดถึงความจริงใจและผมไม่ได้จะปกป้องเอนโซนะผมบอกได้เลยนะครับว่าคลิปนี้ผมก็ไม่ชอบเอนโซอยู่แล้วเพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวทำตัวแบบนี้ไปเนี่ยใครจะชอบด้วยการเหยียดเชื้อชาติด้วยการเหยียดสีผิวเนี่ยคือ มันไม่มีใครชอบหรอกครับทุกคนครับเออในเรื่องของพวกนี้นะแล้วก็ มันมีข่าวเหมือนกันนะครับจาก Daily Mail นะครับบอกว่าเอนโซนั้นก็ได้พยายาม ขอโทษเพื่อนร่วมทีมไปแล้วเออเพื่อนแบบ ขอโทษแบบเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยซึ่ง ผมก็เห็นมันก็ขอโทษนะและผมเห็นนะขอพูดประเด็นไอ้เวสลี่ย์โฟฟาน่าหน่อย ตั้งแต่วันแรกๆเลยโอเครู้แหละเราเข้าใจได้นะว่ามันเป็นคนโดนกระทำมันเป็นสัญชาติฝรั่งเศสมันเป็นนักเตะผิวสีมันโดนกระทำเว้ยสำหรับเวสลี่ย์โฟฟาน่าที่ โกรธแล้วก็โพสต์ลง story ของตัวเองว่าอะไรต่างๆนานาคือผมไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วสำหรับข้อความแบบนั้นนะครับซึ่งพอมันลงแบบนั้นโอเคผมก็เข้าใจนะว่า โฟฟาน่าน่าจะโกรธแต่ ถ้ามึงลงครั้งเดียวอ่ะกูจะไม่ว่าอะไรเลยเว้ยแต่นี่มึงลงหลายครั้งเพื่อเหี้ยอะไรวะ ฮะ ตัวมึงเองเนี่ยก็ไม่ได้ช่วย ให้ทีมดีขึ้น เออ กูรู้เว้ยว่ามึงโกรธว่ามึงไม่ชอบที่เอนโซทำแบบนั้น กูรู้ว่ามึงกูกูเข้าใจในฐานะความรู้สึกมึงนะ แต่ว่ามึงโพสต์ได้ มึงมึงลงโซเชียลได้ แต่ว่ามึงอย่าบ่อย มึงอย่าเยอะ เพราะว่ามึงก็อย่าลืมนะว่าตัวมึงเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่าเอนโซเลย อย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าเอนโซมันจะทำเรื่องนี้ไปเนี่ย แต่ว่ามันยังช่วยทีมอ่ะ มันยังเล่นดีแล้วมันก็ยังเล่นเกือบตลอดทุกนัด ช่วยทีมเกือบทุกนัด และถ้าไม่ได้เอนโซเนี่ย การวางบอลยาว การวางบอลลึก หรือแม้แต่การส่งบอลเพื่อนให้เล่นง่ายๆเนี่ย มันคงจะไม่มี แล้วกูบอกเลยนะว่า มึงโกรธได้ มึงเกลียดเอนโซได้ แต่ว่ามึงอย่าไปลงโซเชียลเยอะ ให้ให้ให้มึงกับเอนโซเนี่ยจัดการกันเรื่องภายในดีกว่า อย่าเยอะไอสัตว์ เพราะว่ามึงเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรให้มันดีขึ้นเลย นึกออกป่ะทุกคน คือผมไม่ชอบตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปออกสื่อไม่ต้องไปอะไรเยอะ คือมึงไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลย แล้วกูถามหน่อยสองปีสามปีที่ผ่านมาที่เชลซีซื้อตัวมึงมาเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ย มึงช่วยทีมไปแล้วกี่นัด มึงทำอะไรบ้างให้กับสโมสร อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถามและอยากจะตั้งประเด็นเหมือนกัน เออ ผมมองว่าแบบนั้นนะ ไม่รู้นะ อันนี้อันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไปทุกคน ผมรู้ว่าผมก็ไม่ได้ชอบเอนโซนะตอนนี้ แต่ว่าเห็นสิ่งที่โฟฟาน่ามันลงไปมันแล้วมันลงบ่อยเนี่ย มันมันเยอะเกิน มันเยอะเกินไอ้เหี้ย ระวังจะไม่มีที่อยู่ในสัตว์ กูบอกเลยนะฤดูกาลนี้เนี่ย ถ้ามึงเจ็บนะ กูไม่เชียร์มึงอะไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย แม่งอยากทำให้ทีมแตกเหรอวะ ถ้ามันขอโทษไปปุ๊บ มึงมึงโกรธมึงก็เก็บไว้ในใจไอ้เหี้ย เออ แม่งไม่ยอมให้เรื่องจบไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่รู้มันเป็นเหี้ยเลยนะไอ้เหี้ยโฟฟาน่าเนี่ยไอ้สัตว์ควยไอ้เหี้ย เห็นแล้วแม่งแค้นนะครับทุกคนครับ คือผมไม่ได้จะอะไรนะกับนักเตะเราเนี่ย แต่ว่าผมไม่ชอบอะให้เรื่องมันไม่จบอะถ้ามันขอโทษไปก็คือมันจบ ถ้ามึงจะเกลียดกันมึงก็แค่ไม่คุยกันในสนามจบแค่นั้นไอ้เหี้ยแค่ทำหน้าที่ให้ตัวเองของตัวเองเนี่ยให้มันดีที่สุดก็แค่นั้นถูกป่ะทุกคน เออ นี่คือความคิดเห็นของผมนะ เออไอ้เหี้ยอย่าเยอะ แค่นั้นแหละศาสตร์ขอลาไปก่อนเพียงนี้นะทุกคนครับ นี่คือความรู้สึกของผม เวสลี่ย์โฟฟาน่ากับเอนโซประมาณนี้นะ